สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคนบ้าน เขาใจเล็กเป็นเล็ก
พี่น้อง ดีใจแห้งพี่น้อง
โอ้ยอย่าเพิ่งว่าวที่อันนี้ก็ยังไม่ทันถามก็ว่าวก่อนเลยบัด
นั่นบอก
โอ้ยเนาะดีใจแห้งโพดว่าเจ้า
ดีใจแห้งพี่น้อง
เขาไปแลนนะซะ
เป้าเลยนะซิ่งซิ่งซิ่งพี่น้องเลย ครับ ความเป็นเบิ่งรถพี่น้อง
โอ้ยให้เขาว่าวก่อน
มันดีใจไอ้เนี่ย
กำลังเดินทางพี่น้องเอ้ย กำลังสิไปเบิ่งของขวัญสิ้นใหญ่ของขวัญวันเกิดบ่าวใจพี่น้อง
แต่บ้านว่ามันเกิดแต่ว่าได้ของขวัญก่อนนะพี่น้องดีใจ
บ่ได้ฮอดวันเกิดแต่ว่ามีของขวัญก่อน เลยก็ไม่เพิ่นมอบให้ก่อนเนาะจะพูดว่าเป็นหยังพี่น้อง นำไปเบิ่งเลยพี่น้อง
นี่ต้นเรื่องก็ยังบอกแล้วเนาะ
บอกกะยา เพิ่นบ่ได้ยิน
เอา ต้นเรื่องก็บอกเรียบร้อยนะพี่น้อง
<laughs> พี่น้องเอ้ยไปลุ้นนำกันนะพี่น้อง อุ้ยบ่ว่าแต่พี่น้องเลยเว้ยเจ้าของกับรุ่นคือกันว่ามันสิเป็นจากใดหล่นนี่เอ้ย ดีใจบ่เฮ้ย
สุด
ข้ามาขอยครับเด้อ
ๆไม่ได้
โอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
จะเล่าใหม่ด้วยฮะ
ดาวของเก่า ของใหม่ก็จะกลับ
อืม ได้ของใหม่เลยสิเฮ็ดลืมของเก่า บ่าวใจ
ดีใจจะชุดบ่เคยเป็นบ่เคยได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะ
ค่อยค่อยค่อยอย่าสิ่งหลายสเตอร์หนาออกซะ มีแต่สิ่งกับสิ่งพี่น้องเอ้ย
เปล่าอย่ามาทำ
มันจะไปใจเด้ รุ่นนำกันนะพี่น้อง
เร่งเอาเร่งเอายันมาได้อะพี่น้องเลย จนว่าผู้โทษครับ
มาฮอดจุดหมายปลายทางเลยพี่น้องอยู่บ้านนาพวกไกลเติบผู้พามากกับบ่แม่นไผดอกพี่น้องพัวปะว่า
ว้า
ผู้หาให้ค่าติดต่อติดต่อให้ ติดต่อติดแตน บ่ที่เคยคันลัดถงตะลิ่นตะลิ่นมานะ
มันแบบตรงกับบ่ปานใด
เด้พี่น้องมาฮอดบอนเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> บ่กล้าถ่ายมันนะพี่น้อง รถกระเจ้าพี่น้องมันมีแต่คันห้าไปจังนี่ กระเจ้าบ่เคยเห็นถ่ายเถื่อกระเจ้าสิพี่บ้านมันมาถ่ายหยังว่าซั่น คือจากอายกระเจ้าก็ปานนี้พี่น้องพอค่อยๆเอา บ่ใจกำลังไปไปเช็ค อืม มีแต่อาเซียอาเฮียพระเจ้าพี่น้องเลย พี่น้อง ควักเงินออกมา <coughs> สี่หมื่น สี่พันพี่น้อง เงินเอื่อยกับอายใจดีหาฝากมาให้อะไรพี่น้อง มาซื้อเป็นของของขวัญให้เบาใจพี่น้อง
บ่ได้
อุ้ยสั่นตะทดอยู่
ได้ได้ เอาได้
เป็นอะไรพี่เพียเป็นอะไร
เอาได้พี่น้อง
สภาพรถ คักมันบ่
ครับ ถือใจพี่น้อง
ถือใจ
อืมมาเดี๋ยวไปจ่าย แต่ว่างัวว่าใช่
ป้าเถอะ จะอย่าขี่เด้อเฮ้ยเงินลายปะนี่แบกเมื่อใด
โอ้ยบ่ได้
ให้แบกเมื่อมันสิเก่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสองสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่สิบ สี่สิบสี่
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่ได้แล้วเนาะ
อืมพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วพี่น้อง
นี่แหละพี่น้อง <laughs> ของขวัญเบาใจ โอ้ยรอยยิ้ม ว้าเธอพี่น้องเอ้ยสมาชิกใหม่
ว้าว
ถ่ายกันจนบ่อยากถือพี่น้องเอ้ยสั่นล้วนๆเลี่ยนๆคอยไปก่อนไหนเห็นว่าได้รถใหม่ก็จะถิ่มเด้อเว้ย
ต้อนรับสมาชิกใหม่ครับ
ท้าแน่ ปาดเถอะ ปาดเถอะพี่น้อง ปื้ยได้ของใหม่ถิ่มเมียกินขี้ปุ่นทวนทวนบาท ปาดโถ แป้ว โอ้ยถ่าดีกว่าพี่น้องเอ้ยไปลุบๆ <laughs> เนี่ย อืมไปหอบประถาพี่น้องเอ้ย เออคือสิสุดใจของเพิ่น ถ่ายคลิปกับบ่คอยอันนะปันไดเด้อพี่น้องเอ้ยแบบ ดีใจก็แม่นรวบหลัดตัดตอนเป็นล้วนๆเลี่ยนๆคือจังหวะ เอ้า ฮอดเทือนแล้วพี่น้องสมาชิกใหม่ของขวัญเบาใจ งามบ่ลูก
ขี่น้ำพอ
หืมป้าเด้อมึงอย่าขึ้นเด้อดาว <laughs> โอ้ยให้ขึ้นน้ำแน่ อะไรแม่ดาวขึ้นทางหลัง
ไม่ที่กินนี่
ป้าเถอะ
ป้าปะฉันนะคะ เช็ดแน่อี
โอ้ยดีใจบ่นั่นนะ
เช็ดแน่ป้านะอี
กอดพ่อใหญ่กอดพ่อได้ไหมกอดพ่อพามลูกกอดพ่อใหญ่จนในโต๊ะนะ
พันนี่แล้ว
แอดเธอ
บริบาย
มือกาสั่นๆส่วนๆเที่ยวแต่ไปกดออกพี่น้องเลยที่ไปจำกล้องก็มีแต่กดออกกับกดออก ที่ไปจำยุดผักมาได้ก็กดออกอยู่เต่งเต่งอยู่ แน่ไปแล้วจะไปหอดใจเลยถ้าลบเพนลบมา โอ้ยผู้ทางหลังผัดเคินสิตายเลย โอ้ย
เอาเอากันเอาบ่ เขาก็นั่นน่ะ ฮะ
อืมสิมาแย่งซิงแล้วว่าสันเอาบ่สองคนเฮาว่าสัน สมาชิกใหม่พี่น้องของเบาใจ พี่น้องก็สิงงว่าไปหยังคือบ่ไปเอาต้นหางอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยต้นหางนะก็เจ้าเฮาก็เอามาใหม่ๆแต่ว่าอันนี้นะมันสิเป็นรถไทยพี่น้องถ้าต้นหางทางประเทศเฮามันสิเป็นรถจีนสิบ่มีเลยของไทยแบบนี้นะแล้วก็มันก็สิบ่ดีส่ำของไทยหรือว่า Honda นะพี่น้องแบบว่ามาขี่ไปมันก็สิแบบ คนส่วนหลายอยู่ประเทศลาวก็มีแต่ขี่รถรถไทยแหละพี่น้อง แบบว่าเพิ่นเอิ้นว่าของไทยหั้นนะพี่น้องมันก็สิดีหั้นนะมันก็สิดีกว่าของอัน เขาเจ้าเฮ็ดอยู่ทางประเทศชาวซุยนะพี่น้องก็ บ่ใจไปซะเลย งามอยู่ลูก มักบ่ มักแห้งบ่
ไอ้มากิน
ทุกอย่างยังอันยังบ่ทันแกะดอกพี่น้องเอ้ยแบบว่ามีแต่ทอเขาเจ้าขี่มาให้ซื่อๆหั่นแหละ ยังใหม่ยังเอี่ยมอยู่สุดยอดต้นหางนะพี่น้องเฮ้อ อันนี้นะสิเป็นของขวัญวันเกิดบ่าวใจเนาะพี่น้องแต่ว่าวันเกิดบ่าวใจนะยังบ่ได้ฮอดวันเกิดวันเกิดบ่าวใจนะเดือนหกวันที่สามเนาะนี่ฮะก็เดือนหายังอีกตั้งอันเป็นครึ่งเดือนขอนเดือนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเอื้อยกับอ้ายเพิ่น ซื้อให้ก่อนเนาะซื้อให้ล่วงหน้าของขวัญบ่าวใจ ขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยกับอ้ายที่ซื้อให้ มานั่งเฝ้ารถก่อนบัดนี้
โอ้ยใช่
แม่เงิงสิมาผูก ผูกผูก ผูกเอาโหลดพี่น้อง
เพื่อได้
อ่า
จับแขนเอาได
รถใหม่คือหมู่
้ อ้าวนางขับข้าวคูนเลยนี่แหละมาขับมาคูนืเลื่อนซ่านได้
อ มข่อยก็สาธุข่อยก็ลูบรถใหม่
นี่มีหมูมาเลยพี่น้อง
เออมาขับมาค
ข่อยก็อยากได้คือูกัน
น มาอุดหนุนเฮือนซ่านเด้อให้ปักสุ่มกลุ่มเย็นให้อยู่ดีไม่แห้งบ่ให้แพ้ให้เพื่อนผู้เจ้าผู้จอมได้
สบายดีเด้อพี่น้อง
มาขับมาคูนได้มา
น้องยี่มานะแม่น้องยี่
อ้าว มาดีมาเด่นแล้วเอาคำคูณคำคูณ
มาค่ำมาคูนไปใกล้ไปใกล้ก็อย่าหัวได
เออ เออไป้ไกลไปไกลกับบอยหัวแล้ว กับบอยแพ้ให้เพื่อนผู้เจ้าผู้จอมอีกอ่าคำคูณคำคูณนางคำข้าวคูณเด้อ
หน้ารถดิสั
อือ
โคตรแน่นะโหลดค่ะ
โพส
อ่า อะไรคนมาฮดน้ำแน่เห็นว่ากะ
อืม เอามา
บ่ว่ากันลูกเขามีแห้งพี่น้อง
อืม
อ่า
บ่เคยได้รถใหม่บ่เคยได้รูปรถใหม่คือเขาเจ้า
อืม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 อ้าว
โอ้ยเฮากับคันแม่นอัน
เด้อบุญสูงเอาละให้ปัจจุกลุ่มดีแล้ว
คันแม่นเอื้อยกับอ้ายบ่ซื้อให้ของขวัญบ่ใจก็คือสิบ่มีวันได้นำหมู่ดอก
ขอขอบคุณ
ปาดของขวัญสิ้นใหญ่ปาน
ขับคู
ของขวัญวัน
ของขวัญนะนี่
ของควร
เกิดได้นะแต่วันเกิดนะยังบ่ทันฮอด
ของขวัญวันเกิดบ่เคยได้วันเกิดจ้าเทื่อจังหวะ
อืมต้องเตือนอัน
พระจะเกิดนะบ่เคยมีวันเกิดนำหมู่บ่ใจนี่มีแต่วันตาย
มาล่ะ
เพราะว่าก็สงสัยบ่มีวันเกิดดอกสงสัยสิได้แต่วัน
<laughs>
อ่า
ตาย
บัดนี้อันเอื้อยกับอ้ายเพิ่นมามอบของขวัญวันเกิด
เออให้ปัจจุกลุ่มดินได้
ให้ความฝันเป็นจริง
ให้
อยู่ดีมีแห้งบ่อยเพ่
ป
ว่าจะได้รถ
ให้เพื่อนผู้เจ้าผู้จอมและให้ขับให้คูณได้ไป
าด
ใส่กะให้ฮอดให้จอดถึงได้บ่ให้ หัวบ่ให้ฮักบ่ให้เพ่แหละเอา
อืม
ให้หมั่นให้เหนียวแหละให้ค้ำให้คูณเด้
นี่เด้
อ
อืม
อ่า
ฮดแน่เขาโหลดนั่นนี่เด้
อืม
อ่าค้ำค
เอูอ
ณค้ำคูณไปใส่กายฮอดจอดถึง
นั่นเด้
มันเป็นแบบ
ไปบ่ให้ค่ามาบ่ให้ของได้ไปน้ำถอกน้ำทางกะให้ไปได้สะดวกสบายเด้อเท้าค้ำนางคูณได้อันนี้อ้าว
แบบเดียวเนาะ เดียว
อื
เบิดเท่านั้นความเว้า
ม
คุณคุณเจ้าของนำติล่ะ
เฮ้ย
ฮดแต่คองน้ำตี
เนี่ย
เฮ้ย
เออ
เออเป็นอะไรคืออยากให้ฮดแท้
อ่า ขอขอบคุณอ้ายครับเอื้อยหลายๆนะที่ว่าเฮ็ดให้ความฝันเป็นจริงแล้วก็
เก็บของที่นี่จ้ะ
มีวันเกิด ของขวัญชิ้นใหญ่ ยิ้มอยู่บ่เซาเลยมื้อนี้สุขใจ
ของขวัญวันเกิดบ่ใจก็ว่าบ่เป็นดอกคนบุยใบพี่น้องก็ยังบ่เป็นเป็นแต่เออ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 ซาซุยซี่ว่าเห็นกาบินมาเฮ้ยเฮ้ยไก่ไก่บ่ไก่กับไก่นำ
อ่าว่าบ่เป็นปานใดเนาะ
ความว่าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
อ่า
สีหนุกเป็นอันสีหนุกเป็นอันงัวกับงัวนำ
น่ะหัวจงแหละไปใช้กับ
อ่าแพ้เขาอยู่ไสวะ
อืม
ที่นู่นไม่ใช่
อันมาน้ำทางมาน้ำทางกันอัน ตอนเพิ่นขี่อะไรตอนเพิ่นขี่น่ะแบบบ่เลี้ยวหลังอีสัตว์วิดวีด
มาจากที่นี่
งามอยู่บ่ลูก
งามแล้วเนาะ
อื
ข้างหน้าเดี๋ยวจะให้เนาะเจ้า
ม
ที่แม่อยู่
ใจเห็นแล้วมากเลยน้องเอ้ย
เห็นละหมากโลด
เห็นแล้วมากเลย
แนมเห็นก็ก็หมากโลด
อืมแนมเห็นก็มากเลย
จะเคยได้บ่ขอยสิถาม
บ่เคย
แน่ จะดีใจอยู่บ่
ดีใจสุดๆเลยก็ไปขอบ ขอขอบคุณ งามเลย
แต่ประว่าบ่แม่นเจ้าของเห็นประว่ายังดีใจพี่น้อง
อัน จัน โอ้ยดีใจหลายพี่น้องเลย ดีใจหลาย ขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยขอบใจหลายๆเด้ออ้ายที่ซื้อให้ อันนี้ก็ต้นหางได้พี่น้องเอ้ยแต่เขาจะเสิร์นแบบว่าเป็นรถเถื่อน รถบัวรถเถื่อนแบบว่าเขาจะเอาขามาแต่ฝั่งพุทธนะพี่น้อง แต่มันก็ต้นหางอะไรพี่น้องแต่ว่ามันขามขามมาสดๆร้อนๆเลย เห็นไหมพี่น้องมันก็ชี้แบบทุกอย่างก็คือแบบว่า ยังมาครบสูตรนะพี่น้องยังบ่ได้แกะอิหยังออกเลย แต่ว่าโต้นมาแล้วก็โต้นมาหอดเบาใจเลยอืม แต่เศร้าซุยขี่มาเนาะมันก็สิแบบ เปื้อนหน่อยหนึ่งขี่ในทางแดง ดีใจขนาดพี่น้องเลย คันใหม่ล่าสุดปีสองพันยี่สิบเอ็ดพี่น้องราคาก็สิแพง ถือว่าแพงนะพี่น้องเอ้ยสี่หมื่นสี่ผู้ได้พี่น้องเอ้ยนี่นะ สี่หมื่นสี่ขอบคุณหลายๆเด้อเอ้ยขอบใจหลายๆเด้อเอ้ยขอบใจหลายๆเด้ออ้าย ที่ชื่อให้ <coughs> บ่ใจนะสปีดเป็นสปีดมาสปีดบนแนมลัง ทางลังก็เลยกินขี้ผุ่นเหลือแต่ตากับแขวโอ้ย ต้อนรับสมาชิกใหม่ แต่หาเบาใจอีกรอบพี่น้องกลับมาทางนี้ก็ ยังปูตารางเฮือน พยาพาม ไปจังได้รถใหม่
มึงกินปลาร้าเจ้าดอก
งามบ่
แล้วเลยงาม ที่ได้เปลี่ยนขึ้นเนี่ยเขารู้เรื่องเลย
เยี่ยวมาสั่งว่าแท้บัดนี้
อยากเอารถจีนให้เขาบ่เพิ่นอยากขี่รถงามบ่
เออคุณภาพ
อันพี่น้องเอ้ยอัน ส่วนลายในประเทศลาวกับเขาเจ้ามิตรมาขี่นั่นนี่นะพอเนาะแบบว่ารถขามาแต่พังนั่นเนาะ ถ้ารถพังนี่มันเป็นรถจีนเนาะพอมันขี่บ่ม่วนเขาเจ้าละบ่นิยมกันปานใดเนื้อมันก็บ่ดีอันนี้นะแบบว่ามันเป็นของอันเขาเจ้าของดีว่าซั่นนะของมาตั้งแต่ตั้งแต่พี่น้องทางไทยเนาะ
มาแต่ ใช่มาแต่ใช่ญี่ปุ่นพุ่นมาแต่ใช่
มันแหละค่ะ ร้อยสรุปทั้งประเทศนี่นะว่าง่ายๆถ้าพี่น้องมีแต่มาขี่แต่รถแบบขามาแต่ฝั่งพุ่นแหละ
มาเลยคือรถเขาอะไร
แต่รถทั้งประเทศตัวเองเขาเจ้าก็บ่ค่อยนิยมปานใดเพราะว่ามันบ่ดีเนาะแม่
อืม
ขี่แล้วมันก็
บ่พ่อลุงนะ
บ่เกินปีดอกสภาพก็เริ่มมันนั่นแหละขลวงขลวงขลวง
รวงกะเลียง
นี่แหละพี่น้องให้เบิ่งรถพยาภาพคันนี้ ให้เบิ่งรถพยาภาพคันนี้ถ้าเป็นรถทางประเทศเฮากะ
เดี๋ยวกินหายแล้ว
มันก็เนื้อมันก็บ่งามเนาะพี่น้องเป็นโลงโส่งเหลงเสงขี่นี่ก็ แอบแอบแอบ
เออ
เวียนกระโดดปลาผ้าว่าพ่อเฒ่า อืม มา พยาภาพยิ้มย่ามหลุดแนมเห็นรถคักบ่พอ
เออ
ถ้าหายเจ้าอ้าวบ่
ว้าย
เอ้อเจ้า
แข่งอยากขี่แล้วบ่
อืม
ใครสิบ่อยากขี่แนวงาม ถ้ามีเงิน พอแหละถ้าก็อยากขี่แนวงาม
ไปงานได้เอาไปแล้วไปงาน
เออคันไปงานเลยชีชีชีเอาไป
อ่า
เออเอาไปก็เอาไปเฮ้ย โอ้ อย่าได้ ไปงมหอยว่ะจ๊ะ
อ๋อขี่แล้วเขาขี่
มันจะเป็นยังบ่มีหนังสือก็ดีมัน
เว้ยวิโรดบอล
อันนะแม่
เออ
บ่มีหนังสือกับเขาขี่กันทั้งโลกพี่น้องเอ้ยรถผู้ใดกะบ่มีหนังสือเบิดนั่นแหละ อัน เบิกสิว่าโดยเฉพาะแต่ว่ารถรถในพี่น้อง
อัน
YouTube เฮาที่พี่น้องเห็นเนาะพี่น้องบ่แม่นเปรียบเทียบเด้อพี่น้องแบบว่า เอฟ ซี เห็นแต่ละคนหั้นนะแบบว่าพี่น้อง YouTube เฮากับของพี่น้องเฮาเบิดเนาะรถอีปทบอยมันซื้อใหม่ก็บ่มีหนังสือนะแม่รถไอ้ไก่ก็บ่มีหนังสือเนาะรถคันใหญ่พุ่นน่ะ
บ่ บ่มีอืมกันกันชื่อรถไทยน่ะบ่มีหนังสือแหละ
รถอี รถเอียน แม่นรถไทยรถอีเมทัลเจไส้แดกก็บ่มีหนังสือรถแม่น้องอาเต้ก็บ่มีหนังสือหลายพี่น้องทั่วประเทศอันนี้
เว้นไว้ แต่ว่ารถรีมบ่รถเว็บไอเนาะมีแต่
แม่น
มีแต่รถมาแต่ไทยบ่มี
ช่วยตลอดคันหนึ่ง
แม่น
หนังสือ
ยังบ่
แม่น
ดอก
มีรถคันสีดำตัวหนึ่ง
ถ้าว่าเว็บปลาข้าวบ่รถจีนบ่เออมีหนังสือ
คันสีดำตัวหนึ่ง
โอ้
มันยังบ่มีอา
มีหนังสือเรียบร้อยแล้วปลาข้าวกันนะ
อืม งามอยู่อี
งามค่ะอีก็งาม
ไปบัก
เอา
เอ่อกูซื้อให้สองคัน
บ่ มาชวนกัน
เอ
โอ้ย
ใหญ่จังหน่อยก่อน
อย่านย่านนั่นเมตุ้ยเพิ่นไปเอาอันนี้กะฮะฮะ
ให้ไปซื้อฉี่นี่ก่อนไปซื้อฉี่หน่อยเขาเอาที่เปลี่ยนแล้วบัด
โอ้ย วางแผนกันว่าเลยพี่น้องอ่ะพี่น้องพอกันคลิปหนาอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสบายดีเด้อพี่น้อง
ไปไปเห็นครับ
พี่น้องว่าสิจบก็ยังบ่ได้จบสิมาเซอร์ไพรส์พ่อใหญ่พาม อ้าวนางเซย
เออ
ฮู้ว่าสิเซอร์ไพรส์หยัง
สวัสดี
ฮู้ว่าสิเซอร์ไพรส์หยัง
บูฮูเนาะ
เงินเดือนจะออกแล้วได้
ดีใจแล้วว่าได้เงินนะว่าได้ซื้อปูนนะ
สิพูดอยู่ไส
โอ้ยปูนความจ่ายเขาเลย
จะมาจ่ายดิ
โอ้ยพอดีแล้วแหละ
ว้ายพูดกับมาจ่ายมาขายขี้หนากันแล้วบาดนี้มาจ้ะ
คนบ่มีเงินไปหาหลักเอาบ่
อ่า อืม
โอ้ยจะไปจ่ายดอกกันว่ากันดีเนาะ อันนี้ อ้าวเดี๋ยวมาใส่เลย
อืม
อันนี้เงินเดือนเจ้าออกมาแล้ว สามพัน
นะครับแล้ว เงินเดือนลูกฝากมาให้
อัน ของขวัญคนบริเหตุงาน
อ่ามันอยู่ดีไม่แห้งเลยลูกเด้อ พวกเจ็บจะได้พวกไข่ยาวนี่
ไป ไปแล้วไม่ไปเหตุงานอีก
อืม ไปเลี้ยวหวานนี่นะ
<laughs> บ่อยากไปเหตุงานอีกที่ไปแล้วไม่ไปเหตุงานอีก
โอ้เลี้ย
<laughs>
จะทงเรียบร้อย
อ่า จะเป็น จะเป็นไว้ว่าใส่ธงเรียบร้อยมาสั่น
เดือนลูกฝากมาให้
เออ
น้ำพัน
อัน <laughs>
เรียบร้อยหวาน
เอา คนดีใจพี่น้องเอ้ย อ่ะสำนี้แหละพอกันคลิปหนะพี่น้องอีนี่แม่งสุขุสุคนสบายดีพี่น้อง
สวัสดี